กรรชัยช็อก หลังผู้เสียหายแฉทนายดังเรียกสามแสนออกโหนกระแส ก่อนหน้านี้พิธีกรข่าวหนุ่มกรรชัยได้ออกมายืนยันด้วยตัวเองว่า ทางรายการไม่เคยเรียกเก็บเงินแต่อย่างใด แต่ยอมรับว่ามีคนที่ติดต่อมาออกรายการจริงๆ ขอออกโดยการจะขอซื้อเวลารายการที่จะออกจะจ่ายเงินให้เพื่อที่จะมาออกรายการ แต่ตนเองดูบริบทของคนที่จะมาออก รู้สึกว่าเหมือนการมาฟอกตัว ตนเองไม่สนับสนุนเรื่องนี้อยู่แล้วแต่จะมีลูกค้าที่มาขอออกรายการ ขายของ อันนี้ชัดเจนเพราะต้องมีเงินเข้ามาเพื่อขายของ ไม่งั้นรายการก็อยู่ไม่ได้ แต่ถ้าจะมาซื้อเพื่อขอชุบตัวขอพูดอย่างนั้นอย่างนี้หน่อยไม่มีวัน ผมพูดเลยไม่มีวัน หลังจากที่ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด ออกมาพาดพิงไปยังทนายหญิงรายหนึ่งที่เรียกเก็บค่าออกรายการโหนกระแสเป็นเงิน สามแสน บาท โดยท้าให้ไปสอบถามหนุ่มกรรชัยได้ แต่ล่าสุดวันนี้ วันที่ สาม เมษายน หกหก ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ หนุ่มกรรชัย ได้รายงานประเด็นดังกล่าวเพิ่มเติมว่ามีผู้เสียหายออกมาแฉเพิ่มว่ามีทนาย ไม่ใช่ทนายต่อ ไปเรียกเงินเขาสามแสนเพื่อพามาออกโหนกระแสจริง โดยเรียกคนละสามแสนเป็นค่าดำเนินการและอื่นๆ อัญญประกาศคู่ ขอบคุณผู้เสียหายที่ออกมาให้ข้อมูล จากนี้ไปถ้ามีทนายคนใดไปทำแบบนี้ขอให้ผู้เสียหายแจ้งมาได้เลย จะทางช่องสามทางช่องและทางรายการจะแจ้งความดำเนินคดีกับทนายคนนั้นให้ถึงที่สุด และจะร่วมงานทนายคนนั้นอีกเลย หนุ่มกรรชัยกล่าว